เทคนิค demand supply เนี่ยถ้าคุณรู้เนี่ยชีวิตคุณดีขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับ วิธีหา supply zone เนี่ยให้เราท่องไว้เลยนะครับ อันดับ 1 หาแท่งใหญ่ยาวเนื้อแน่นเต็มแท่งไส้น้อย ในกราฟเนี่ยมันจะเห็นเป็น pattern นี้เรียกว่า imbalance เนาะจะเป็นแท่งที่แบบอยู่ดีๆก็พุ่งแรงๆใหญ่ๆเลย ซึ่งเวลาเจอแท่งพวกนี้เทรดเดอร์ส่วนใหญ่จะไปเข้าตาม แต่มืออาชีพเขาจะไม่ตามครับเขารอให้มันลงให้สุด มันจะเกิด supply zone และเราจะถอยหลังกลับไป 1 แท่งครับแท่งนี้เรียกว่าแท่ง base เราจะตีโซนเนี่ยคลุมตรงนี้ไปเลย ขอบล่างไส้บน เราก็จะได้โซนราคาแล้วเนี่ยคือโซนที่เรารอกด order sell ทุกคนแค่นี้เลยนะครับเราสามารถปิดจอได้เลย ประเด็นคือเวลาคุณตั้ง order limit อย่างเงี้ยเวลาคุณเทรดด้วย supply หรือว่าเทรดด้วย demand เนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยไม่ใช้อารมณ์และความรู้สึกในการเทรดเพราะอะไรคือโซนอ่ะมันเกิดไปแล้ว แล้วคุณก็แค่ตั้ง limit แล้วคุณก็ปิดจอไงคุณไม่ต้องมานั่งลุ้น และทุกอย่างจะเป็นไปตามสถิติจำคำนี้ไว้นะครับซึ่งทุกเทคนิคไม่มีเทคนิคไหน win rate 100%ไม่มีเทคนิคไหนชนะทุกไม้ แต่ demand supply จะ win rate อยู่ที่ 80%ซึ่งตรงเนี้ยทำ detail อย่างลงลึกไว้เลยนะ อยู่ในคอร์สที่ชื่อว่า 7 วันปั้นพอร์ต 1000%ซึ่งเป็นคอร์สเรียนฟรีที่มีแจกให้กับทุกคนนะครับ เพียงทุกคนเนี่ยกดหน้าโปรไฟล์ทักหาแอดมินนะ แล้วคุณก็สามารถหา demand หา supply เป็นแล้วเอาไปเทรดกันได้เลย แนะนำให้ไปเรียนนะครับ คอร์สเนี้ยนะ แจกมีจำนวนจำกัดนะครับ ถ้าผมปิดก็คือคุณจะไม่ได้รับฟรีอีกเลยนะ รีบสมัครเข้ามานะครับ ยังแจกฟรีกันอยู่นะครับ หวังว่าจะได้เจอทุกคนในคอร์สนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ